จากนั้นสัมมาสติ องค์ที่เจ็ด สัมมาสติคือความระลึกรู้ถูกต้อง ก็คือระลึกรู้ในสิ่งที่เราได้พูดกันมา ในเรื่องของการศึกษาธรรมชาติจนเห็นกฎของธรรมชาติ แล้วก็ทำหน้าที่ถูกต้องได้ เรียกว่าถูกต้องมาเรื่อยตามลำดับ พอจะมีอะไรไขว้เขวเฉยไฉไปบ้าง สติก็จะมาทัน จะนำเอาความรู้เพราะมีปัญญาเป็นตัวนำ นำปัญญาที่ถูกต้องเข้ามาเตือนยั้งเอาไว้ แล้วก็จะได้เดินต่อไปในหนทางที่ถูกต้อง คือเดินเพื่อลดละความอยาก แล้วก็เพิ่มความสามารถในการจะทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ยิ่งขึ้น ส่วนองค์สุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิ สมาธิในที่นี้หมายความว่าความตั้งมั่นถูกต้อง คือจิตนี้จะมีความตั้งมั่นมั่นคง ไม่มีเฉยไฉไม่มีหันเหไปทางไหนอีกเลย จะมุ่งมั่นไปในหนทางที่จะลดละความอยาก และฝึกทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ให้มากยิ่งขึ้น สามองค์หลังนี้ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็รวมอยู่ ในสิ่งที่เรียกว่าสมาธิ เราก็ได้พูดกันครบแล้ว แปด องค์นะคะ แต่ยังไม่ หมดจดดี เราอาจจะพูดกันต่อไปในคราวหน้าอีกบ้าง สำหรับวันนี้ธรรมสวัสดีนะคะ